จากแก้วน้ำกินเองละ
อ๋อแปลว่าสี่เดือนสามารถฝึกได้แล้ว
ตรงตำแหน่งที่ฉีดประมาณสักห้านาทีเอาพลาสเตอร์ออก
อ๋อ
แล้วก็คลำคลำถ้านิ่มไม่ต้องทำอะไร ถ้าเป็นไตแข็งให้ประคบเย็น
อ๋อ
สามสี่วัน
อ่าประคบเย็น
คราวที่แล้วน้ำหนัก ห้าจุดสอง นะคะตอนสองเดือนวันนี้ หกจุดแปด ปกติแล้วสองเดือนนี้ให้ขึ้นโลเดียว
อ๋อเหรอฮะอ๋อเหรอฮะ
โอ้โอ้
อ่าก็คือเกณฑ์ก็คือสามเดือนแรก
<laughs>
อึ้งอึ้ง ก็
ทำ
เอ้า
ดูสิคะดูแก้มหนู
ทำไมหนูไม่คายออกมาเลยลูกหนูอมอย่างเดียวหนูไม่คายเลยอ่ะ
หนูรับบทสามเดือนแรกเกณฑ์ก็คือขึ้น เดือนละหกขีด
<laughs> ครับ
นะคะ
อ๋อ
สามเดือนถัดมาขึ้นเดือนละสี่ขีด
อ๋อ
เหมือนที่เหมือนเคยครั้งเราสามเดือนที่คุณหมอพูดไปในคลิปให้ดูว่าลูกจะติดเล่นมากขึ้น
พอสามเดือนแล้วลูกปรากฏว่าตะกะน้อยลง
อ่ะ
อ๋อ
นะคะ
ใช่
ห่วงเล่น
อ๋อ
อ่า
นะคะเด็กฉลาด
อ๋อ
เขายิ่งเล่นหนักยิ่งดื่มจัดขึ้นยิ่งกินดุขึ้นไปด้วยอ่ะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยก็โอ้โหเดี๋ยวหนูซูบนะลูกเนาะเดี๋ยวหนูซูบ
เหนื่อย เหนื่อยหนูเหนื่อย แล้วก็หกเดือนถัดไปจะขึ้นเดือนละสามขีดนะคะเพราะว่า
เขาจะขึ้นน้อยลง
active มากขึ้นห่วงเล่นนะคะไม่ค่อยห่วงกิน
อ๋อ อ๋อ <laughs> นี่ห่วงทั้งเล่นห่วงทั้งกิน
รู้รู้กินกินเก่ง
อันนี้ตรงเวลาไม่ต้องมองนาฬิกาเขาร้องเขาร้องลั่นเลยเขาจากเลยฮะรู้เวลา
รู้เวลาเลย
ค่ะเริ่มเริ่ม
เลยอะ
นะ
เขาเริ่มรู้เวลาค่ะเวลานอนเวลาโอ้
โอเค
อ่ะ
อ่า
ต้องเดิน
อ่าเดิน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 
เออต้องเดินเอาแบบปีเดินแบบปีเดิน
เอามาขอเดินหน่อยเนาะ
ความยาวนะขึ้นมา